ลองดูมาดูปลาคาร์ฟ โอ้มากินแล้ว
แข่งน้อง
เออ เห็นไหมปลาคาร์ฟกินนม <laughs> เออขาวได้กินไหม
ตัวนั้นไม่ทันเลย
ปลาคาร์ฟดูดนม นั่น <laughs> เอาไม่ให้ไม่จุ่มให้เขาดูดอะลูก ฮะอันนั้นปลาอะไรลูก
อืมปลาปลานิล
เหมือนปลานี่เลยหรือเปล่าอะไรนะหางไอหมอกคางดำไหมเนี่ยหรือปลาหรือปลานิล
ปลานิลไง
ปลานิลนะโอเค
รุ่นเดียวกันกับปลา
เออ ปลานิลปลาหมอคางดำอันนี้อะไรอ่ะนี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลานิล
แน่ใจนะ
แล้วก็เขียนปลาคาร์ฟดู
<laughs> แน่ใจนะ
โอ้โห
โอ้ยกินเก่งมากอันนี้ไม่ใช่ปลานิลแล้วจนสงสัยเป็นหมอคางดำด้วยป่ะเนี่ยอะ
โอ้ดูดูดูไม่ไหวด้วย
เออ ดูเก่งมากนะปลาพวกนี้เนี่ย
โอ้โห
เออเราดูฝั่งนู้นดินี่ปลาอะไรลูก นี่ ดูหน่อยนะ อันนี้ปลาอะไรมั่งเนี่ยอุ้ยมันอยู่เต็มตะกร้าเลยลูก เอาไม่ใช่ตะกร้าใช่ไหมห่วง โอ้เต็มหมดแล้วเอาน้ำใส่เข้าไปหน่อยน้ำมันนี่เห็นไหมน้ำมันออกมา เติมน้ำกันไปไหม ดูไม่รู้เลยว่าปลาอะไรมั่งเนี่ย ฮะ อันนี้เริ่มเป็นตัวเล็กแล้วเนาะแต่ตัวตัวสีชมพูนี่คืออะไรปลาทับทิมใช่ไหม ตรงนั้นไม่ใช่ปลาคาร์ฟเลยนะลูกบ่อเนี้ย <laughs> บ่อนี้ไม่น่าจะมีปลาคาร์ฟ อันนี้เป็นบ่อปลานิลหมดเลยหรือเปล่า ต่อไปปลานิล ปลานิลจะไม่เหลือกลายเป็นบ่อปลาคาร์ฟหมดได้หรือเปล่า นี่เยอะมากเลย เยอะ อ่าเราที่ บ่อปลาคาร์ฟนะครับ ปลาคาร์ฟหมดเลย อ่านี่ตัวสีทองสวยมากเลยดูดูดูเด่นลูก เห็นไหม สีทองสีทองไว้ไวมาก ปลาคาร์ฟสีทอง ที่เป็นบรรยากาศภายใน บริเวณด้านหลังวัดเนาะจะมี แบบว่าปลาคาร์ฟอะเยอะเลย อ่า ปลาคาร์ฟ ก็จะมี ให้อาหารปลาครับ โดยเป็นขวดนมนะ นี่ ห้ามจับปลาเล่น ห้ามจับปลาเล่นนะ โอ้มีตัวใหญ่ด้วยเนี่ยตัวนั้นใหญ่มากเลย มีตัวใหญ่